ดูเถิดเป็นการดีและน่าชื่นใจมากสักเท่าใดที่พี่น้องอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะว่าพระยาเวห์ทรงบัญชาพระพรที่นั่นคือชีวิตยืนยาวเป็นนิจ จริงๆแล้วพระวจนะตอนนี้ยาวแต่ข้าพเจ้าตัดให้สั้นเอาแต่ความหมายเน้นๆนะคะคือว่า ที่ไหนที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีพระพรเกิดขึ้นที่นั่นนะคะพระเจ้าบังคับ บังคับบัญชาพระพรที่นั่นนะคะเป็นพระพรใหญ่ที่พระเจ้าให้ความสำคัญนะคะกับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรหรือที่ไหนก็ตามนะคะเพราะว่าที่ไหนก็ตามที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมารซาตานมันจะทำลายได้ยากมากนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มารซาตานทำก็คือว่ามันพยายามที่จะให้เกิดความแตกแยกกันนะคะเพราะว่าเมื่อเกิดความแตกแยกแล้วเราจะถูกโจมตีได้ง่ายมากนะคะแต่ว่าที่ไหนที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมารซาตานเจาะเข้าไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้น พระพรนี้นะคะพระเจ้าให้ความสำคัญแม้กระทั่งในครอบครัวนะคะครอบครัวพี่น้อง มีความขุ่นเคืองใจกันไหมพ่อแม่พ่อลูกนะหรือสามีภรรยาในทุกองค์กรนะคะในทุกความสัมพันธ์เริ่มตั้งแต่ที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีความร้าวฉานแค่นิดเดียวนะคะคือเราอาจจะไม่พอใจพี่เราอาจจะไม่พอใจน้องขุ่นเคืองกันนิดหน่อยเราอาจจะไม่พอใจพ่อแม่นะคะขุ่นเคืองใจนิดหน่อยพี่น้องสังเกตดูได้ว่าพระพรนะคะจะสะดุด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแก้ไขสิ่งนี้นะคะพระพรก็จะกลับมาไหลเหมือนเดิมนะคะข้าพเจ้าสังเกตดูนะคะก่อนที่ ที่ที่อยู่กับสามีช่วงแรกนะคะมันมีความแตกแยกตลอดเพราะว่าเราต้องการเอาชนะกันนะคะไม่ยอมลงให้สามีเลยพยายามที่จะแข่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งแต่เรารู้สึกว่าเราด้อยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็พยายามแข่งขันด้วยกำลังของตัวเองแล้วความสัมพันธ์ของเราก็ไม่ดีนะคะ แล้วมันทำให้ครอบครัวการงานนะคะทุกอย่างก็แย่ลงตามไปด้วยจนวันหนึ่งที่พระเจ้าสอนในเรื่องนี้นะคะว่า ให้เราเชื่อฟังสามีนะคะเพราะว่าน้ำมันไหลจากบนศีรษะลงมานะคะน้ำมันไหลจากบนศีรษะของอาโรนหมายความว่าสามีเป็นศีรษะของภรรยาเพราะฉะนั้นพระเจ้าอวยพรผ่านทางสามีนะคะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายกย่องและให้เกียรติสามีแล้วยอมรับเขานะคะพระพรก็ไหลลงมานะคะข้าพเจ้าเชื่อฟังนะก็ขอบคุณพระเจ้าที่เชื่อฟังจนได้นะคะตอนแรกก็ยังแบบว่าทำไม่ค่อยได้นะคะแต่เราก็ต้องพยายามทำเรื่อยๆโดยพระคุณของพระเจ้าและในที่สุดเราก็ยอมรับเขานะคะก็คือแท้จริงแล้วเราเชื่อฟังพระเจ้านะเมื่อเรายอมรับตรงนี้พี่น้องอัศจรรย์พระพรไหลเข้ามามากมายในครอบครัวเรานะคะจนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้สิ่งที่พระเจ้าสอนเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้านะคะพี่น้องจะไม่ขาดพระพรแน่นอนนะคะ แล้วถ้าเกิดความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรานะคะหรือสัมพันธ์กับพี่น้องในคริสตจักรแม้กระทั่งความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพื่อนบ้านที่ทำงานนะคะพี่น้องเรารักษาใจของเราที่เราจะไม่เป็นคนที่ช่างโกรธหรือเก็บความขมขื่นกับคนอื่นนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราไม่โกรธใครเราให้อภัยทุกๆคนนะคะเรามองทุกคนว่าเขาดีเรามองทุกคนในแง่ดีไม่ติดใจไม่ขุ่นเคืองใจกับใครก็ตามนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึกขุ่นเคืองใจพี่น้องจะต้องรีบเคลียร์ความขุ่นเคืองใจออกให้หมดนะพระเจ้าบอกว่าอย่าให้โกรธข้ามคืนนะเพราะว่า หลังจากข้ามคืนแล้วมันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันจะเริ่มฝังลึกเรื่อยๆลงในเราแล้วมันจะแก้ยากเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าปล่อยให้มันข้ามคืนอย่าปล่อยให้เวลาเนิ่นนานนะคะถ้าเกิดว่าคุณเคืองใจกับใครไม่ดีแล้วพี่น้องรีบแก้ไขนะคะพี่น้องเป็นฝ่ายทำก่อนส่วนคนอื่นเขาไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเมื่อเราเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าจะทำส่วนที่เหลือเองนะคะถ้าพี่น้องไม่อยากขาดพระพรนะคะขอให้เป็นมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในทุกที่นะคะรักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในชีวิตคู่นะคะในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแล้วในคริสตจักรของเราด้วยนะคะแล้วพระเจ้าจะอวยพรพี่น้องอย่างมากมายค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ